สวัสดีค่ะ วันนี้ยะตาก็ พามาดูผักหวานป่าที่มันออกดอกมาแล้วสามปี เป็นดอกตัวผู้ตลอดนะคะ คือไม่ติดเม็ดเลย แต่ว่าปีนี้มาแปลกนะ ออกดอกดกตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ ด้วยความที่มันเป็นตัวผู้ออกมาชุดแรกย่าก็เก็บนะคะ ชุดที่สองก็เก็บ ชุดที่สามก็เก็บ จนกระทั่งว่าชุดที่สี่นะคะ เนี่ย ก็เลยปล่อยทิ้งไว้นะพอมาดูอีกทีมันติดลูกค่ะท่านผู้ชม นี่ไงคะเนี่ย คือออกมาจะช่อยาวๆนะคะ พอออกเที่ยวหลังนี่พอเที่ยวที่สี่นี่ ช่อก็จะไม่ยาวเท่าเดิมแล้วนะคะ พอดอกเริ่มโรยมาดูก็ปรากฏว่ามีลูกของผักหวานป่านี่เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือตอนบนนะคะ นี่เรามองดูไกลๆก็จะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่พอดูใกล้ๆนะเขาก็จะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นที่อัศจรรย์มากนะคะ อันนี้แปลกประหลาดนะ ส่วนมากนี่ถ้าเป็นต้นผักหวานตัวผู้นี่ มันก็จะมีเมล็ดบ้าง สิบยี่สิบ เมล็ดนะคะ เท่าที่ย่าเห็นมานะ ทีนี้ที่สวนของย่าเองต้นนี้นี่ มีต้นเดียวนะคะ ที่ออกดอกเนี่ย มีต้นนี้ ซึ่งย่าเองก็เข้าใจว่ามันเป็นดอกตัวผู้มาตลอดนะ แต่ว่าปีนี้ปรากฏว่ามีลูกติดลูกนะคะเนี่ย ย่าก็มาวิเคราะห์ดูนะคะว่า ถ้ามันเป็นดอกตัวผู้ช่วงแรกนี่ เราอย่าเพิ่งฟันธงมันว่ามันจะไม่มีเม็ดไม่เป็นตัวเมียนะคะ ถ้าหากว่าต้นมันโตสมบูรณ์นะได้รับอาหารเต็มที่นะ มันก็จะสามารถที่จะกลายออกมาเป็นต้นตัวเมียได้นะคะ โบราณก็จะบอกว่าต้นนี้มันเป็นต้นตัวผู้ มันจะไม่ออกเมล็ด ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ อันนี้พิสูจน์แล้วนะคะ เมื่อก่อนย่าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะ แต่ตอนนี้สรุปได้ว่าที่มันออกมาสองปีสามปีนี่เราเห็นมันเป็นดอกตัวผู้ มันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นดอกตัวเมียได้เหมือนกัน เหมือนกับต้นผักหวานของย่าต้นนี้นะคะ ปีนี้นี่ โอติดเยอะนะคะนี่ แต่ละช่อนี่เห็นไหมคะนี่ มีเยอะมากนะ แต่ก็มีบางช่อนะที่ดอกโรยไปหมดแล้วก็ไม่มีเมล็ด ก็สรุปว่าในช่อดอกบางช่อมันก็จะมีดอกตัวเมียอยู่ด้วย บางช่อมันก็จะไม่มีตัวเมียเลย หรืออาจจะมีตัวเมียหมดแต่ไม่มีตัวผู้ มันก็จะไม่ได้ผสมเกสรกัน ก็จะไม่มีเมล็ดนะคะเนี่ย วันนี้ก็พามาดูผักหวานป่าที่เราคิดว่าเป็นตัวผู้ แต่ว่ามันกลายเป็นตัวเมียนะคะ ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ